สวัสดีครับ เช้าวันพุธนะครับผม วันที่ <coughs> วันที่ 7นะครับ เดือน พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2568 นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเลาะ ชมบรรยากาศ กันเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ ชมวิวข้างถนนนะครับผม ชมท้องฟ้าสวยๆตอนเช้าๆเนาะนะ แล้วก็ ชม ถนนโล่งๆนะครับทุกท่านเนาะนะครับ ถนนสายศรีสะเกษไปขุขันธ์หรือว่า ถ้ามุ่งหน้าก็จะไปศรีสะเกษนะครับมุ่งหน้าตรงไปเนาะนะครับ ถ้าตรงไปเลยนะครับไปเข้าศรีสะเกษเลยนะครับผมเนาะนะครับมุ่งหน้าตรงไปเป็นถนน เส้นเดียวกันก็ <coughs> มุ่งไปศรีสะเกษมุ่งตรงไปศรีสะเกษเข้าศรีสะเกษเล็บเลยนะครับผมเนาะนะครับประมาณนี้แหละครับผม <coughs> ถ้าจะไปศรีสะเกษนะครับ ไปเส้นนี้แหละครับผมเนาะ มุ่งหน้าตรงไปเลยนะครับ ก็ไปศรีสะเกษนะครับ ถ้าเรามากลับรถแถวนี้นะครับ มากลับรถเนาะ กลับรถนะครับ ถ้าเราไปเส้นนี้นะครับ ไปเส้นนี้ก็จะไปขุขันธ์นะครับ มุ่งหน้าตรงไปขุขันธ์เลยนะครับ วันที่ 9ก็จะไปวันที่ 9ก็จะไป ว่าจะไปดูไผ่ ไปดู ไผ่พงศธรนะครับผมเนาะ อยู่ขุขันธ์นะครับ คอนเสิร์ตไผ่พงศธรนะครับทุกท่านเนาะวันที่ 9 นะครับ วันนี้วันที่ 7 นะครับผมเนาะ นะครับ ก็จะเตรียมตัวว่าจะไปขุขันธ์อยู่นะครับ ไป ดูคอนเสิร์ต ไผ่พงศธรวันที่ 9 นะครับ ก็จะไปประมาณสัก 3 โมงกว่าๆเนาะไปประมาณนี้แหละครับผมเนาะ นะครับ ไปดูนะครับผม ไปดูไผ่พงศธรเนาะ ไปดูตัวจริงเสียงจริงนะครับ อาจจะไปไลฟ์สดที่นั่นนะครับทุกท่านเนาะนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ดูว่า ไผ่พงศธรนะครับ ผมจะไปไลฟ์สดตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งเนาะ ครับ จะให้ทุกท่านได้ดูไผ่พงศธรนะครับทุกท่าน วันที่ 9 นะครับทุกท่านเนาะนะครับโปรดติดตามชมนะครับผมเนาะวันที่ 9 เด้อ นะครับ วันที่ 9 ใกล้จะถึงนี้ครับ 9 พฤษภานี่แหละ วันนี้ก็วันที่ 7 นะ วัน มือฮือนะครับ มือลือเนาะ 9 พฤษภานะครับ กดติดตามนะครับผมเนาะ จะไปนั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนั้นนะครับไลฟ์สด ให้ทุกท่านได้ดูไผ่พงศธรนะครับ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับไลฟ์สดนะครับ ดูคอนเสิร์ตไปด้วยนะครับ ก็นั่งไลฟ์สดไปด้วยนะครับ ไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงนะครับไม่ไลฟ์นานเนาะ ขอสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ดูไผ่พงศธรเนาะ ก็จะเติมน้ำมันให้ เติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะครับ เพื่อไปดูไผ่พงศธรนะครับ กดติดตามนะครับวันที่ 9 นะครับทุกท่านเนาะ กดติดตามวันที่ 9 เนี่ย เข้าไปดูไลฟ์สดนะครับทุกท่านเนาะ นะครับ ศรีกรุง ชาแนลนะครับ ช่องนี้นะครับผมช่องใหญ่เลยนะครับ ทุกท่านจะได้ดูไผ่พงศธร วันที่ 9 นะครับ กดติดตามนะครับผม อย่าได้พลาดนะครับ เนี่ยครับผมเส้นนี้แหละครับผมเนาะ มุ่งหน้าเป็นเส้นทาง220นะครับ กรมทางหลวงนะครับ มุ่งหน้าต่อไปก็เข้าขุขันธ์เลยนะครับ แต่จะไปวันที่9นะครับไม่แน่นอนนะครับผมเนาะ เพื่อให้ท่านได้ชมไผ่พงศธร ไปดูว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบไหน คนจะเยอะไหม วันที่9นะครับ <coughs> แต่คิดว่าคนน่าจะเยอะอยู่นะครับวันที่9เนาะ นะครับ คนน่าจะเยอะอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ เพื่อนๆ FC นะครับทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่ เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงนะครับผม กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้ เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลเราก็ต้อง ก้าวเดินต่อไปนะครับ <coughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังเพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กด ไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะ ขอลาทุกๆท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ